ขอบคุณโดเนท6 บาท จากคุณไกรวิทย์ อาทรประชาชิตด้วยนะครับ สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ ขอบคุณมากครับ ผ่านไปคืนเดียว หลังจากวันเกิดของมิซึฮาระ เช้าวันถัดมา ไม่มีแฮะ และทันใดนั้นเอง มิซึฮาระก็ได้ออกมานอกระเบียง เอ๊ะ อุ๊ย อืม หืม เอ๊ะ อุ๊ย มิซึฮาระ เอ๊ะ อุ๊ย แค่เพื่อนข้างห้อง แค่เพื่อนข้างห้อง เออ อรุณสวัสดิ์ หืม อรุณสวัสดิ์ เอ๊ะ เอ้ย อุ๊ย หรือจะไม่ชอบจริงๆ แต่แน่ของเห่ยๆกับสาวสวยแบบนี้ อาจจะไม่ชอบบ๊วยก็ได้ การที่ไม่พูดอะไรเลยนี่มัน หรือโกรธ เราไปวุ่นวายกันนะ อยากย้อนเวลากลับจัง เมื่อวาน ขอบคุณนะ เอ๊ะ ของขวัญวันเกิดไง เอาเร็ว เอ๊ะ ไม่เป็นไร ก็เห็นว่าช่วงนี้มิซึฮาระเหนื่อยๆ แล้วฉันไปได้ยินมาว่าบ๊วยช่วยให้ฟื้นจากความเหนื่อยล้า ฉันก็คิดแหละว่ามันดูไม่ใช่ของขวัญ แต่ให้ของอย่างอื่นเดี๋ยววุ่นวายตอนเก็บ เลยให้ของกินดีกว่า เอ๊ะ อธิบายยาวไปไหมน่ะ อร่อยนะ เอ๊ะ อร่อยมาก เลยล่ะ เออ มิซึฮาระ เป็นคนดีจริงๆ ก็คิดแหละว่าให้ของเหมือนคนแก่เลย การที่เอามาให้ตรงระเบียง ก็ไม่ใช่ว่าฉันไม่คิดนะว่ามันผิดกฎ แต่ก็จะรับไว้ในฐานะเพื่อนข้างห้องก็แล้วกัน เออ น่าอายจัง แต่มันแพงไม่ใช่หรอ แต่กล่องไม้แบบนั้น ไม่เลย ไม่ใช่ของดีอะไร รวมค่าใช้จ่ายวันนั้น ค่าเช่าซูมิจัง 17,000 เยน บวกค่าบ๊วย 2,500 เยน ไม่ต้อง โกหกก็ได้นะ แล้วก็ เรื่องลูกะจังนะ หืม ปลอฉันกับลูกะจังไม่ได้มีอะไรกันนะ ไม่ต้องมาคุยเรื่องนี้แต่เช้าเลย แต่ว่า รู้แล้วน่า เชื่อก็ได้ เรื่องมากจริงๆเลย อืม <laughs> ก็ยังชั่ว เอ๊ะ เอ๊ะ ทำอะไรของนายน่ะ ถึงจะมองไม่เห็นก็เถอะ งั้นเราเท่าเทียมกันแล้วนะ กับเรื่องเคส ไม่ต้องคาดหวังว่าฉันจะให้อะไรกลับล่ะ นะ แน่นอน ไม่เป็นไรเลยจริงๆ จริงๆแล้วก็อยากได้นิดหน่อยแหละ งั้นไปละ อะ เอ๊ะ เออ คือ คิดว่าเดี๋ยวจะเช่าเธออีก จะได้ฉลองวันเกิดย้อนหลังด้วยไง สักคืนวันพุธหน้า อะ ขอโทษนะ พุธหน้าไม่ได้หรอก โดนเพื่อนที่มหาลัยชวนไปดื่มนะ ฉลองวันเกิด วันอื่นได้ไหม เออ อืม วันอื่นต้องทำงานพิเศษนะสิ งั้นไว้คราวหน้าแล้วกัน การลดค่าใช้จ่ายต้องเริ่มจากการประหยัดนะ คุณนักเรียนบริหาร เอะ อืม ไปก่อนนะ อืม อืม เฮ้อ ผู้ชายต้องมีเกียรติ ต้องรู้สึกดียิ่งกว่าใครคนไหน เพราะไอ้จ้อนถือเป็นอาวุธลับข้างกาย บาย โยชิอากิ คิเบะ พูดอะไรของนายน่ะ ยังไงก็ขอบคุณนะ เรื่องความรู้สึกมันอยู่ที่ความเข้ากันไม่ใช่เหรอ บางทีมือขวาของเรานี่แหละที่เป็นคนในพรหมลิขิต จะตอบยังไงดีเนาะ แล้ว เอ๊ะ กับคุณจิซุรุเป็นไง เด็ดไหม เอ๊ะ อะไรเหรอ ยังจะมาถามอีก ฉันถามว่ามันดีหรือไม่ดี อึอีคบกันมาตั้งปีแล้ว จะบอกว่ายังไม่เคยมีอะไรกันก็ไม่ได้ ไม่สมจริงสุดๆ ก็นะ หน่อย มีความสุขนักนะ ไอ้เจ้าบ้า เฮ้อ ตายดีกว่า เออ แล้วถามทำไม ถ้าจะซึมนะ เฮ้ย ขอโทษนะมิซึฮาระ ฉันเอาเธอมาเอี่ยวอีกแล้ว เดี๋ยวเรียนโครงสร้างองค์กรใช่ไหม ไม่มีอารมณ์จะทำอะไรเลย เช็คชื่อแทนหน่อยสิ เออ ก็ถึงถามไง ว่าจะถามไปทำไมนะ จะว่าไปวันนี้นายว่างไปดื่มไหม เอ๊ะ ดื่มเหรอ เห็นว่าช่วงนี้รุ่นพี่ซาสะไปสนิทกับเด็กกลุ่มนึง เลยชวนไปดื่มทำความคุ้นเคยกัน เออ ก็ได้นะ งั้นตามนั้น รวมเป็น7 คนนะ ไปบอกคูริกับรุ่นพี่ซาสะด้วยนะ ว่าจะพาไอ้คน in love ไปด้วยคนนึง เข้าใจแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมต้องแซะฉันอีกล่ะ จริงๆแล้ว คืนนี้ต้องไปเดทกับมิซึฮาระ ไปใช้ช่วงเวลาอันแสนล้ำค่าด้วยกันแท้ๆ งั้นเจอกันตอน5 โมงที่โรงอาหาร เดี๋ยวส่งลิงก์ร้านให้ตอนเรียนนะ เอ๋ ร้านชิโนบิยะเหรอ ฉันมาคนเดียวบ่อยๆ เป็นร้านแนวญี่ปุ่นเก๋ๆ มีที่นั่งตั้ง101ที่น่ะ ราคากำลังดี อาหารก็รสชาติเยี่ยม นี่ได้ค่าโปรโมทเหรอครับ ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ซาซาโนะที่จองไว้ครับ อย่างกับพวกลากแขกไปเข้าร้านเลย เย้ ชนแก้ว เย้ หืม ที่ไหนก็ช่วงรับน้องเหรอ คึกคืนดีจัง เห็นว่าพวกผู้หญิงมากันครบแล้ว เขาไลน์มาบอก โอเค เอ๊ะ เอ๊ะ มีผู้หญิงมาด้วยเหรอครับ หนวกหูหน้า เงียบไปเลย ไอ้พวก in love หน่อย ฉันรู้แล้วว่านาย in love มากันเยอะๆจะได้คึกคืนไงเล่า เออ ยังไม่ได้พูดอะไรเลย นายช่วยทำให้พวกเราดูดีด้วยก็แล้วกัน เข้าใจนะ ไอ้คน in love ถ้าต้องมาทำอะไรแบบนี้ อยู่คนเดียวดีกว่าอีก นายแค่เงียบๆแล้วตามน้ำก็พอ แรงมาก ใจร้าย ก็ฉันเป็นแฟนเช่านี่นา เชื่อก็ได้ กับมิซึฮาระกำลังไปด้วยสวย เราไม่สน ผู้หญิงคนอื่นหรอก ลูกค้ามาเพิ่ม4ท่านค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ อะ รุ่นพี่ซาซะ ทางนี้ทางนี้ โอ้ โยโกะจัง พวกผู้หญิงมากันแล้วนะ เอ๊ะ น่าคุ้นจังแฮะ เซอร์ไพรส์ สวัสดี ไฮ โย เดี๋ยวก่อนสิ ไม่เห็นรู้เลยว่ามีผู้ชายมาด้วยน่ะ เอ๊ะ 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 หึ เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ย อึ
日暮れだけが通り過ぎてゆく。パッと光って咲いた花火を見ていた。きっとまだ終わらない夏が。